วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลาเย็นๆนะคะ น้องชายมาที่บ้านสวนพอดีเลย นึกอยากจะกินปลาดุกนะคะ ก็เลยจัดการหว่านแหนะคะ มาลงมือหว่านแหเลยนะคะ มาลุ้นดูว่าฝีมือน้องชายนะคะ ผู้ขมังเวทจะได้ปลากี่ตัว <laughs> มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
อ้าว ได้อยู่นี่ <laughs> ได้กี่ตัว <laughs>
รอบแรกผ่านไปแล้วนะคะ ได้ตั้งหนึ่งตัว <laughs> น้องชายไม่ยอมแพ้นะคะ ต่อไปนะคะ จะหว่านรอบที่สองนะคะ มาลุ้นรอบที่สองจะได้อีกกี่ตัว
ก่อนหว่านก็บริกรรมคาถาก่อน อะไรนะไอ้ที่ว่าสมัยเราเรียนหนังสืออะ อะไรนะ สังทองเหรอ เออ <laughs> มนเรียกปลา
ต้องให้บริกรรมคาถากันเลยทีเดียวเชียวนะคะ <laughs> ใช้มนต์เรียกปลานั่นเอง เพราะว่าอะไร ไม่ได้เกี่ยวกับแหเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับความชำนาญเลย เกี่ยวกับปลาล้วนๆค่ะ <laughs> ปลาฉลาดมากนะคะ มันกินเหยื่อเสร็จแล้วมันก็มุดนะคะ มุด <laughs> มุดไปอยู่ใต้ถุนบ้านกลางน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่มีวี่แววเลยนะคะ น้องก็จดๆจ้องๆนะคะ ปลาก็จดๆจ้องๆนะคะ ว่าจดๆจ้องๆคือจดจ้องหลบนะคะ ส่วนคนก็จดๆจ้องๆว่าปลามันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
มันอยู่ใต้ถุนน่ะ
หว่านลงไปแล้วนะคะ <laughs> หว่านลงไปแล้วนะคะ ด้วยความสวยงามนะคะ ในการหว่านแหครั้งนี้นะคะ ดูซิว่าจะเป็นเยี่ยงไร
ได้สิบตัว
ปรากฏว่าฟาวค่ะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ น้อง เอาใหม่อีกครั้งละค่ะ เป็นรอบที่สามนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะของบ่อปลา มาดูซิว่ามุมนี้จะได้ไหมได้ไหม
หนักอยู่นะสิบตัวอยู่นั่นน่ะ <laughs> ไม่มีวี่แวว อึบอึบอึบ ได้ได้ได้สองตัว ลุ้น ได้ไหม เออมันแอบ
เนี่ยอยู่มุมเนี้ย
เออมันแอบ คนอย่าลงไปด้วยได้ดูท่า <laughs> ท่าหวานนี่เท่มากครับ
สามตัวที่ได้นี่ใครหวาน
นั่นนั่นเห็นไหมมันไปแอบอยู่ เราเราเรามัวแต่มาหว่านกลางกลางบ่อที่ไหนได้มันไปแอบอยู่ข้างบ่อ โอ้มันฉลาดมันฉลาด <laughs> ตัวคือ
เดินตัวไปไหน
<laughs>
มันวายหนีไปแล้ววะ ติดหัว
ขึ้นมาซะดีๆ
ได้ปลากระถุงอีก
กูเหนื่อยแล้วนะขึ้นมาซะดีๆ
จ้า
อ้าวโอ้ยควายตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
ยอยอ
ยอ
เอาเอาเอาสอดแข้งใส่โลด
ไอ้เดี๋ยวก็โดนบาดมืออีกระวังมัน
โอเคแม่